หลังจากที่นางเอกสาวชื่อดังณิชา ณัฐณิชาดังวัฒนาวณิชออกมาเปิดใจกลางสื่อว่าเธอมูฟออนแล้ว และกำลังมีความสุขกับชีวิตโสดพร้อมขอไม่พูดถึงความรักในอดีตล่าสุดฝั่งอดีตคนรักอย่างโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ก็มีความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป โดยโตโน่ได้โพสต์ภาพจากทริปเดินทางไปเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนกับครอบครัว ซึ่งมีทั้งคุณแม่สุดลมโชย และต้องตาน้องสาวคนสนิทของเขาร่วมทริปอย่างพร้อมหน้าท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่น และรอยยิ้มที่สดใสนอกจากนี้เขายังโพสต์ภาพกอดเด็กน้อยลงในไอจีสตอรี่ซึ่งถึงแม้จะไม่มีข้อความหรือแคปชั่นพาดพิงถึงณิชาโดยตรงแต่แฟนๆต่างก็จับตามองว่าเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ทริปเซี่ยงไฮ้ครั้งนี้ เคยเป็นหนึ่งในแผนการเดินทางที่โตโน่ ณิชาวางไว้ร่วมกันทำให้บรรยากาศของทริปในวันนี้ดูมีแง่มุมความรู้สึกที่ต่างไปแม้โตโน่จะเลือกใช้โซเชียลอย่างเรียบง่าย และไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวมากนัก แต่แฟนคลับก็ยังคงส่งกำลังใจ และคอมเมนต์มากมายใต้ภาพ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ณิชาได้พูดชัดว่า เธอมีความสุขกับการอยู่คนเดียวพร้อมบอกว่าเธอโฟกัสกับงาน และคนรอบข้างที่ดี ซึ่งการเปิดใจในครั้งนั้น ก็นับว่าเป็นการสรุปความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ให้ชัดเจนในสายตาของแฟนๆ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของโตโน่ในครั้งนี้ ก็ยังคงเป็นที่จับตาอย่างมากไม่แน่ว่า ในอนาคตเขาอาจจะออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเอง หรือเลือกที่จะใช้ความเงียบเป็นคำตอบ